สวัสดีท่านคณะกรรมการ สวัสดีอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนๆนิสิตปริญญาโททุกท่าน ผมนายอิทธิวัฒน์ จิตรหาญ นักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่ 1 สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับโอกาสและแรงบันดาลใจ ครับ ซึ่งโอกาสเนี่ยเนาะทุกคนก็ต้องย่อมใฝ่ หาโอกาสอยู่แล้ว มาดูว่าโอกาสของผมนั้นคืออะไร ครับ ผมจะขอย้อนกลับไปในอดีต ตอนสมัยผมเป็นนิสิตฝึกสอน ผมได้ฝึกสอนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลก ครับ และมีครูในกลุ่มสาระหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับ เขาได้เล่าประสบการณ์ของท่านว่า ท่านเนี่ยเคยไปเป็นครูอยู่บนดอย แห่งหนึ่ง ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ครับ แล้วเขาก็เล่าชีวิตถึงการเป็นครูอยู่ที่นั่นว่ามีการเดินทางที่ยากลำบากขนาดไหน กว่าจะไปถึงโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ ในขณะที่ผมฟังผมก็ปฏิเสธครูเข้าไปเลยว่าโรงเรียนนั้นใครเขาจะไปอยู่ แต่เมื่อถึง วันที่ผมเรียนจบแล้วผมสอบบรรจุได้ ปรากฏว่าโรงเรียนที่ใครจะไปอยู่นั่นแหละครับ เป็นโรงเรียนที่ผมไปบรรจุ โดยความบังเอิญ ครับ และนี่ก็เป็นโอกาสและเป็นจุดเริ่มต้น ของผมในการเป็นข้าราชการครับ โอกาสที่ผมได้ไปอยู่โรงเรียนนั้นนะครับ ผมก็จะต้องขอขอบคุณ พระคุณเจ้านะครับ ก็คือพระคุณเจ้ารูปนี้นะครับ ก็คือท่านเจ้าคุณพระยานวิสิทธิ์ นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง โรงเรียนยานวิสิทธิ์ เหตุผลที่เข้ามาก่อตั้งก็คือท่านได้เดินธุดงค์มาณบนดอยครับ แล้วก็ปรากฏว่าที่ตรงนั้น ไม่มีโรงเรียน ท่านก็เลยเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นมาตั้งแต่ปี 2539 ครับ จึงทำให้ เด็ก ที่อยู่บนดอยได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับเด็กที่อยู่ข้างล่าง แต่ถามว่าเท่าเทียมจริงไหม ก็ยังไม่เท่าเทียมครับ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าในอำเภอแม่สอด เป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมทางการศึกษา ควรจะมีแบบเต็มรูปแบบ แต่หารู้ไหมว่ายังมีอีกหลายโรงเรียนครับ ที่ยังขาดแคลนในเรื่องของพวกนี้ โรงเรียนที่ผมไปอยู่ ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับเขตก็จะมีความยากลำบากนิดนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในการเดินทางขึ้นไปโรงเรียนที่ผมได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตของเรานะครับ ครับในเมื่อเราขึ้นไปแล้วเราก็จะต้องไปสร้างโอกาสให้กับนักเรียน โดยการเป็นครูที่ดีก็คือตั้งใจสอน สั่งสอนศิษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต และจะต้องคอยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียน เมื่อเราเล็งเห็นว่าในการสอนของเรานั้น มีนักเรียนท่านใด ที่เราสามารถจะส่งต่อให้เรียนในระดับที่สูงขึ้นได้ เราก็จะคอยส่งเสริมนักเรียนท่านนั้น ครับ และสิ่งที่ภาคภูมิใจของผมก็คือ เนี่ยครับ เป็นนักเรียน เขาเรียกว่าเป็นนักเรียนที่แบบมีความตั้งใจครับ ได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ก็คือตอนนี้นะครับ ปีการศึกษานี้ก็คือได้รับโครงการทุนของเพชรในตมครับของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ และเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้เขาในการที่เขาจะไปเป็นครู และเขาก็ยังสามารถกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาได้ด้วยครับ ก็ โอกาสและแรงบันดาลใจนะครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแสวงหาโอกาสและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการ ขอขอบคุณครับ